ไหม้แถบพัทยาเหนือเนี่ยนะครับปรากฏสิ้นสุดแล้วนะฮะไฟไหม้จริงๆยาวนานตั้งแต่ 6 ชั่วโมงแล้วนะครับที่ผ่านมาจริงๆเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโกดังไม้ติดบ้านหรู 6 ชั้น เป็นร้านอาหารเก่าด้วยนะครับวอดเสียหายกว่า100 ล้านบาทที่พัทยาเหนือนี่เป็นภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นกลุ่มควันเนี่ยลอยพวยพุ่งออกมานะฮะจากบริเวณจุดที่ไฟไหม้จุดนี้เป็นทั้งร้านอาหารเก่าเป็นทั้งโกดังเก็บไม้แล้วก็สีรวมไปถึงไฟเนี่ยยังลุกลามไปยังอาคารสูง 6 ชั้น ใช้เวลานานหลายชั่วโมงตอนแรกนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่เนี่ยคุมเพลิงไม่ได้ เขาอยู่ในอาการอ่อนล้านะฮะจนต้องมีการขอกำลังสนับสนุนจากสถานีดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาช่วยผจญเพลิงนะครับ ล่าสุดคุณผู้ชม ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากเพลิงเผาผลาญไปนานกว่า 6 ชั่วโมงการควบคุมเพลิงสามารถทำได้ในวงจำกัดนะครับก็ยังคงมีกลุ่มควันพวยพุ่งปกคลุมไปทั่วบริเวณแต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเองก็ยังคงเข้าเคลียร์พื้นที่โดยสับเปลี่ยนกำลังครับใช้น้ำเข้าไประงับเปลวไฟที่ยังคงลุกไหม้ จุดนั้นเนี่ยเป็น โกดังสินค้าด้วยไงนะที่เป็นไม้ด้วยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับจนกระทั่งเหลือเพียงกลุ่มควันก็เข้าไปตรวจสอบภายในโกดังปรากฏนอกจากมีไม้แล้วมีพวกบรรดาเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ของตกแต่งบ้านปลูกสร้างบ้านต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้รับความเสียหายด้วยครับส่วนด้านหลังของโกดังได้ปลูกสร้างติดกัน กับตึก 6 ชั้น ซึ่งปลูกสร้างเป็นบ้านพักของเจ้าของนะครับชั้นล่างเนี่ยเป็นบริเวณโถงสามารถทะลุเข้าไปยังบ้านพักของคนงานได้ส่วนชั้น 2 เป็นห้องออฟฟิศชั้น 3 เป็นห้องสำหรับครอบครัวรับประทานอาหารแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันชั้น 4 และชั้น 5 เป็นที่นอนฮะส่วนชั้น 6 เป็นที่ออกกำลังกายและทุกชั้นเนี่ย ตกแต่งด้วยไม้ปาเก้ครับ ทั้งตัวอาคารแล้วก็ทรัพย์สินภายในได้รับความเสียหายทั้งหมดเหลือเพียงแต่เถ้าถ่านเท่านั้นนะฮะ ส่วนที่ด้านหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็สกัดเพลิงไว้ได้นะครับเป็นร้านอาหารเก่า ชื่อ ร้านในปืนก็ได้รับความเสียหายเหลือเพียงเถ้าถ่านดำเป็นตอตะโกครับส่วนด้านหลังของร้านอาหารเก่าเนี่ยซึ่งติดกับโกดังไม้เคยเป็นที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์จากไม้แล้วก็หวายมาก่อนได้รับความเสียหายทั้งหมดเหมือนกันนะฮะนอกจากนี้ครับความรุนแรงของเพลิงยังได้เผาผลาญลามไปยังบ้านเรือนประชาชนด้านข้างจนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนล่าสุดเกิดฝนตกทำให้เพลิงที่กำลังลุกไหม้ก็เริ่มสงบนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้อง ประจำอยู่ที่จุดที่มีเพลิงลุกไหม้อยู่เพื่อไม่ให้ลุกลามไปติดบริเวณใกล้เคียงครับเบื้องต้นก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับต้องรอให้ไฟดับสนิทเสียก่อน จึงจะมีเจ้าที่เข้าตรวจสอบทั้งในตัวโครงสร้างของอาคารเพื่อความปลอดภัยและต้องรอทางพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งเบื้องต้นมูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทเลยครับ